เฮ็ดลาบปลาให้ท่านพี่ง่ายๆแซ่บๆกินเพื่อสุขภาพพี่น้องก็จะมาเฮ็ดลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาน้ำของหรือปลาปลาน้ำโขง จะเอามักปีใส่ มักปีนี่กะ แช่น้ำเกลือ หรือแช่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้วจ้า จะเอาข่าใส่ลงไปพี่น้อง เอาตะไคร้หรือหัวสีไคร้ใส่ลงไปพี่น้องมักเผ็ดขี้หนู เอาน้ำบักนาวใส่พี่น้อง เอาข้าวคั่วใส่ลงไป เอาน้ำปลาใส่ลงไปพี่น้อง แม่ปังก็จะเฮ็ดอาหารเพื่อสุขภาพพี่น้อง ใส่แต่น้ำปลาที่ มีเกลือหน่อยเนาะ เอาใบมะขี้หูดใส่ลงไป ต้นหอมใส่ลงไปพี่น้อง เอาเกล็ดปลาทอดหรือขั่วใส่พี่น้องอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นผักสะระแหน่พี่น้อง จะมาคนให้เข้ากันนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ อาหารเพื่อสุขภาพ แต่บ่ได้ใส่แป้งนัวพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพ กินจืดไปก่อนเนาะ เพื่อเป็นอาหาร ดูแลสุขภาพสามีเนาะพี่น้อง วันนี้จะมาตักใส่จานพี่น้อง จานกระจัดอย่างสวยงาม ให้อาหารน่ากินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดลาบปลาง่ายๆแซ่บๆ กินเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง